สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับแอนนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแต่งหน้า Everyday Look ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้แอนได้ลงสกินแคร์มาแล้วนะคะ แล้วก็ลงครีมกันแดดมาแล้วด้วย แต่ว่าแอนวันนี้แอนจะไม่ใช้รองพื้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะไปออกกำลังกายนะ อันดับแรกของเราเลยแล้วเดี๋ยวแอนจะขอลงไอตัว นี่คือกระเป๋าแต่งหน้า Everyday Look ของแอนนะคะ แต่จริงๆแล้วกระเป๋าแต่งหน้าของเรามันก็จะอยู่ใน น้องคนนี้ น้องคูมาคนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะคะว่าในกระเป๋าใบนั้นอะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงไอตัว blush on ที่เป็นเนื้อครีมนะคะ ของ 3CE นะ ใช้มือละกันค่ะง่ายๆ แทบๆลงไปบนฝ่ามือค่ะ เพื่อ เทสสีอะว่ามัน แน่นหรือเปล่า มันเยอะไปหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตใช้กระจกใบนี้นะคะ ถ้าแตะสีเยอะไปมันก็จะเป็นลิงนะคะ ค่อยๆแทบลงไป แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขนาด ของปริมาณของ blush on ลงไปนะคะ ว่าปริมาณที่เราลงไปอ่ะมันเยอะหรือเปล่า ถ้าเราลงไปทีเดียวเลยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ว่า สีมันจะ แน่นเกินไป แต่ตัวนี้ลงนิดเดียวก็พอแล้ว สีไม่ต้องแต้มเยอะนะคะ เพราะว่าสีของเขาค่อนข้างแน่นนะ นี่ ไปข้างนี้ ตัวนี้มันสามารถลงได้ทั้งตาแล้วก็ ทั้งแก้มเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะทำเป็น รองพื้นตาก็ได้นะ อายแชโดว์ตาที่เป็นแบบครีมอะถ้าสมมุติว่าอายแชโดว์ของใครที่มัน ติดไม่ทนหรือ หลุดระหว่างวันอะเราสามารถใช้ตัวเนี้ย ลงเป็นรองพื้นที่ตาได้เลยนะคะ ทาดา ได้ละ สองข้าง ต่อไปจะลงแป้งนะคะ แป้งตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นของศรีจันทร์ ชอบมากของศรีจันทร์ตัวนี้ <coughs> ทาดา ตัวนี้ค่ะ ของเขาจะเป็น ศรีจันทร์ Translucent Compact Powder นะคะ นี่ อันนี้ได้อันใหม่มาเพราะว่าอันเก่าหมดไปแล้วนะคะ ส่วนพับของเขาจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าแอนไม่ค่อยชอบพับของเขาอ่ะ แอนก็เลยเอา พับของ แป้งฝุ่นนะคะ ของตรีมาใช้ ตัวนี้ค่ะ ซึ่งแป้งฝุ่นของตรีตัวนี้หมดไปแล้วจ้า หมดไปแล้ว แล้วก็ ไม่อยากทิ้งอ่ะ ไม่อยากทิ้ง ก็เก็บพับไว้ใช้ ลงไปเลยค่ะ แป้งตัวนี้มันควบคุมความมันได้ดีนะคะ ระหว่างวันได้ดีเลยทีเดียวแหละ แล้ว คือใช้ได้ทุกสภาพผิว เฉดสีผิวไหนก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็เนื้อของเขาอ่ะ มันจะมีเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร glitter อ่ะ เล็กๆอ่ะ มันจะวิงวิงนิดนึง ถ้าเราออกไปเจอแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่องกระจกดู หน้าเราอ่ะ มันจะมีเหมือน glitter เล็กๆ แต่เป็นเล็กแบบขนาดเล็กมากเลยค่ะ แต่สวยดีชอบ มันทำให้หน้าเราโปร่งแสงแล้วก็ เพิ่มความสว่างให้ใบหน้าด้วย เพราะว่าช่วงเนี้ยตั้งแต่ใช้แป้งตัวนี้นะ ไม่ได้ใช้รองพื้นเลยทุกคน เพราะว่า คือตัวนี้มันไม่ใช่แป้งผสมรองพื้นนะ มันเป็นแป้ง translucent เป็นแป้งฝุ่นธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่ว่าของเขามันมี glitter เล็กๆ อย่างที่แอนบอกมันทำให้หน้าเราสว่างขึ้น แล้วก็ใช้ได้ทุกเฉดผิวด้วย นะ ได้ไหม ได้อยู่นะ ขอบตาเราก็จะดำแบบนี้แหละ ดำเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาเขียนคิ้วกัน ขอทำความสะอาดคิ้วก่อนนะคะ เพราะเวลาเราลงแป้งหรือลงอะไรอะ คิ้วของเราอะ มันก็จะมีเศษแป้งเศษอะไรไปติดเนาะ ปัดฝุ่นออกนิดนึง ขอลงลิปมันหน่อยนะคะ ลิปมันของเราเป็นตัวนี้ค่ะ Innisfree สามารถลงระหว่างวันได้ ลงลิปมันรอเลยค่ะ ถ้าวันนี้เราได้ตัวนี้มาใหม่ พอดีเพื่อนซื้อมาให้ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ เป็นของ ODBO นะคะ เป็น เอาไว้ใช้เขียนคิ้วอะที่เป็นแบบฝุ่นนะคะ น้องเขาก็มากับแปรงตัวนี้ตัวจิ๋ว น้องมากับแปรงตัวจิ๋ว ขออนุญาตใช้กระจกอีกไปนะ เพราะว่า เรามองกล้องเรามองไม่เห็นนะ เพราะว่าเราสายตาสั้นนะทุกคน ของเขาจะมี3เฉดสีนะคะ มี สีเข้ม สี ปานกลางแล้วก็สีอ่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้2สีนี้ผสมกันแล้วกันนะคะ อากาศเย็นขึ้นมาอีกลงมาอีกแล้วอ่ะทุกคน ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเย็นอีกแล้ว นนทบุรีอากาศเย็นอีกแล้ว ใครใช้ให้ไปอาบน้ำตอนนี้คือ ร้องไห้เลยนะ จริงๆ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยชาติที่แล้วเป็น หมาบ้าหรือเปล่าไม่รู้กลัวน้ำอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ทุกคนเราเป็นโรคกลัวน้ำนะคะ แต่เราไม่ได้ติดเชื้อพิษสุนัขบ้านะ โอเคนะ ใช้ดีอยู่นะคะ นี่ เป็นไง ใช้ได้อยู่นะ ทาดา เดี๋ยวขอไปลงอีกข้างก่อนนะคะ รักฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนน ทุกคนคือมันดีอ่ะ คือเป็น ใช้สำหรับวันเบาๆของเราได้เลยนะคะเหมาะสำหรับ everyday look ของเราได้เลยนะ สีของเขาอ่ะก็จะ ค่อยๆต้องค่อยๆลงอะค่ะ ค่อยๆกรีดไปเพราะว่าสีมันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่อะนะ จากที่สัมผัสแต่ว่า เราลงย้ำๆไปอย่างนี้นะคะ ลงย้ำๆไปมันก็โอเค นี่ เราเป็นผู้หญิงมีคิ้วแล้ว ถ้าตาก็โอเคนะคะทุกคน ได้อยู่นะ เนาะ ได้อยู่เนาะ โอเค ไปเราจะมาลงตากันนะ ต่อไปเราจะมาลงตากัน ตาวันนี้จะใช้พาเลตของ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ สีเขาค่อนข้างจะออกไปโทนชมพู โอเค ขออนุญาตใช้กระจกอันนี้นะ เพราะว่า <laughs> นั้นไกลอย่างที่บอกมองไม่เห็น วันนี้วันพุธนะคะ วันพุธสีเขียว ก็เลยใส่เสื้อสีเขียวมาเหรอ มันก็จะออกเป็น สีออก ชมพูชมพูเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหม แอนจะลงทั่วเปลือกตาเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้คัดเบ้าละ ไม่ค่อยได้ใช้อายแชโดว์ที่เป็นแบบ สี เข้มๆ คัดเบ้าดำๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้แต่งหน้าโทนนั้นแล้วค่ะ ไม่ค่อยได้ ทุกวันนี้ก็เบาๆ สีออกชมพูชมพู ปลิงปลิง สวยไหม สวยเนาะ แล้วตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นแม่เหล็กอย่างเงี้ยนะ เนี่ยค่ะ นี่ โอเค ต่อไปจะมากรีดอายไลเนอร์ อายไลเนอร์ของแอนใช้เป็นของ Life Ford ตัวนี้นะคะ สีดำ ขออนุญาตใช้กระจกส่วนตัวนะคะ โอเค เรียบร้อย เป็นผู้หญิงมีตาขึ้นมาทันทีนะคะ ต่อไปเราจะปัดแก้ม ปัดแก้มวันนี้ใช้ของ 4U2 ตัวนี้นะคะ เบอร์ S7 You Kiss Me You Kiss Me แล้วก็แท็บ ลงไปเลย สีนี้จะออกเป็นสีส้มๆ ส้มๆนิดนึง ไม่ส้มมาก ทาทั่วใบหน้าถนัดแบบนี้ จมูกด้วย ทาดา ต่อไป เราจะมาลงลิปสติกกันนะคะ เอ๊ะ ขั้นตอนไหนไปนะ มาสคาร่า มาสคาร่าแอนใช้ของ Maybelline ตัวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาดัดขนตากันก่อน ขอหาที่ดัดขนตาแป๊บ ที่ดัดขนตาของเราใช้เป็น Laura Mercier นะคะ ตัวนี้นะ วิธีการของเขาก็คือ ดึงตัวนี้ลงมา ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ชึบ แล้วก็จัดการเลย ปัดขนตาแป๊บหนึ่งค่ะ ปัดมาสคาร่า อันนี้เป็นมาสคาร่าสีน้ำตาล แต่เดี๋ยววันนี้อันจะปัดสีดำ สีน้ำตาลอะที่มีก็คือซื้อผิดมา นั่นเอง ก็ปัด ปกตินะคะ เพราะว่าที่ดัดขนตาของเราเมื่อกี้มันก็ช่วยเรายกขนตาขึ้นมาแล้ว ระดับหนึ่งนะคะ จะไม่ปัดขนตาล่างนะคะ เห็นไหม ขนตาก็มา เราไปทาลิปกันดีกว่า ลิปวันนี้เราจะใช้ของ Peripera น้องคนนี้ค่ะ ลิปตัวนี้จะเป็นลิปจุ่ม แต่ลิปตัวนี้สามารถทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ทั้งปากเลยละพอเราลงแก้มแล้วก็แทบแทบแทบลงไป แต่วันนี้ เราจะมาทาที่ปากกัน สวยไหม สวยเนาะ โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ Everyday Look ของเรานะ ขอหวีผมหน่อย หวีของเรา The Body Shop นะคะ เป็นหวีอันน้อยนิดของเรานั่นเอง ผมบางนะคะ แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยหวีผมเท่าไหร่ ก็หลักการของเรา เวลาจัดทรงก็หวีไปหวีมา เป๋ไปเป๋มา แล้วเขาก็จะ ได้เป็นทรงของเขาเอง นะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว Everyday Look ของเราสวยไหม น้องสวยไหมคะ จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปแต่งหน้า Everyday Look ของเรานะคะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เพราะว่าเวลาแอนมีคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ย เราก็จะได้เห็นแอนเป็นคนแรกนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ